สวัสดีครับ พบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ก็เป็นที่เซอร์ไพรส์จริงๆนะครับของสสรุ่นใหม่พรรคเพื่อไทย เขาก็มีการอบรมสัมมนากันนะเขามีการแบบว่า เพิ่มพลังเอาคนเก่งๆมาคุยให้กับสสรุ่นใหม่ได้ฟังกัน ในเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนี่แหละ แล้วปรากฏว่า อยู่ๆก็มีวิทยากรท่านหนึ่ง ซึ่ง มาเซอร์ไพรส์ คนคนนั้นก็คือคุณทักษิณชินวัตรครับมาเป็นวิทยากร ก็เสียดายนะครับไม่ ไม่รู้ว่าว่าท่านพูดอะไร เพราะว่าไม่มีสส วัยรุ่นที่ไปเข้าอบรมเป็นเพื่อน ก็มีแต่สสแก่เก่าแก่แก่ที่อยู่พรรคเพื่อไทย ก็เลยไม่รู้จะถามใครว่า แกสอนเรื่องอะไร แล้วหลังจากนั้นก็มีการถ่ายรูปไอ้สสรุ่นใหม่นี่ไม่เคยรู้จักคุณทักษิณนะ ตอนเขาคุณทักษิณเรืองอำนาจในพวกนี้ก็ยังเป็นวุ้นอยู่ นะก็ยังผิวเผินยังห่างเหินนะ ผมมีโอกาสเจอท่านก็ตอนที่ท่านทำพรรคไทยรักไทยสมัยแรกๆครับ แล้วก็ลูกพี่ผม ก็ไปร่วมกับท่านก็คือคุณยิ่งพันธ์มนสิการนะครับ ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรี หลายกระทรวงตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว ก็มีโอกาสเจอคุณทักษิณมีโอกาสได้ฟังคุณทักษิณปราศัย นะ ตอนนั้นนะกี่ปีแล้ววะนานมากละ แล้วไงต่อ ก็หลังจากเสร็จก็โหไปถ่ายรูปคู่กัน ถ่ายรูปคู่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 แล้วก็เอาไปลงในโซเชียลของตัวเองลงใน เฟซบุ๊ก ลงอะไรแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจ เพราะว่า ได้ถ่ายรูปกับคนในตำนานนะ นายกรัฐมนตรีมีเยอะแยะมากมายนะกี่คนวะ สามสิบ สามสิบคนใช่ไหม คนที่ดังอ่ะ fever ก็มีไม่กี่คนหรอกครับ หนึ่งในนั้นก็มีคุณทักษิณชินวัตร นอกนั้นก็ไม่ได้ดังระเบิดเถิดเทิงแบบขนาดนี้แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีสองสมัยด้วยซ้ำไป แล้วก็ยังได้รับการตอบรับต้อนรับอย่างดี กับพี่น้องประชาชนในการกลับมาครั้งนี้ แล้ว แกก็พูดว่า ถ้าว่างนะ จะมาเป็นผู้ช่วยหัวหน้าพรรค ก็เป็นผู้ช่วยคุณอุ๊งอิ๊ง โอ้โหตอนนี้ก็ นักข่าวก็รุมคุณอิงอิงเลยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณอิงก็ออกตัวแทบไม่ทันเลยนะ ก็คือแบบว่าเหมือนกับว่า คุณอุ๊งอิงก็กลัว ว่าภาพมันจะเหมือนกับว่าคุณทักษิณมาครอบคุณอุ๊งอิงไง ออกตัวไปท่านก็เหมือนคนอื่นเป็นที่ปรึกษาคนนู้นคนนี้ก็ในอ่ะก็พูดออกตัวไปนะครับเพราะจริงๆแล้ว ไม่รู้จะประกาศทำไมนะ เพราะมันยิ่งกว่าเป็นผู้ช่วยอยู่แล้วมันเป็นคนสั่งการคุณอุ๊งอิงอยู่แล้วไม่ไม่ใช่เป็นผู้ช่วยหัวหน้าพรรคหรอก เออ ก็ไม่รู้จะพูดทำไมผมก็งงหรือเป็นการโยนหินถามทางไหมหรือเป็นแล้วไม่รู้คุณทักษิณเป็นสมาชิก พรรคได้ไหม น่าจะเป็นได้นะเว้ย ไม่ได้โดนตัดสินอะไรนี่หว่า ใช่ไหม เป็นกรรมการบริหารพรรคได้ไหมมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกรอบได้มาวะ เออ ไม่รู้อันนี้ต้องไปศึกษากฎหมายก่อนก็ว่าไม่รู้ว่ามัน อ๋อคุณทักษิณไม่ได้เนี่ยเป็นมาเป็นมามามาเป็น มาเป็นสสไม่ได้เปล่าวะ เคยติดคุกอะไรเงี้ยไม่รู้ก็ช่างแม่งนะ นะ ก็แสดงว่าตอนนี้คุณทักษิณก็ได้คุยกับหลานเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตอนที่คุณทักษิณอยู่เมืองนอก หลานก็พอจะจำความได้แล้วนะ ก็นั่งฟังคุณทักษิณอยู่ว่า ปู่อยากจะกลับมาเลี้ยงหลาน แล้วปรากฏว่าก็ได้กลับมาสมใจนึกแล้ว แต่ตอนนี้จะไม่เลี้ยงหลานแล้วจะมาเลี้ยงลูกแล้ว เพราะว่าหลานก็อยู่กันไปก่อน นานๆเจอกันทีก็ไม่เป็นไร นะให้แม่บ้านดูแล ให้พี่เลี้ยงดูแลกันไปก่อน ส่วนคุณทักษิณ ต้องมาเลี้ยงลูกก่อนมาดูแลลูกก่อนเพราะต้องปั้นลูกให้เป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นได้ เพื่อเป็นเกียรติประวัติแต่วงตระกูล ตระกูลนี้ ต้องจารึกในประวัติศาสตร์ชาติไทยคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี น้องสาวเป็นนายกรัฐมนตรี น้องเขยเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ลูกสาว ก็จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่มีประวัติศาสตร์ อย่าว่าแต่ชาติไทยและชาติไหนก็คงจะยาก ที่จะมีคนที่เป็นเครือญาติเกี่ยวดองกัน มาเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีมีมีประเทศอื่นมีประเทศที่เผด็จการบ้างประเทศแล้วก็จะมี นะ อันนี้ประเทศประชาธิปไตยดีกว่า นะ ก็ไม่เป็นไรหรอกครับคำพูดมันน่ะบางทีตรงนี้พูดอย่าง เวลามันผ่านไปใช่ไหม มันก็พูดอย่างมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่ว่าสิบปีพูดอะไรไปแล้วแม่งจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ใช่ป่ะเวลามันเปลี่ยนอุดมการณ์มันก็เปลี่ยนใช่ไหม อย่างมีคนเขาเอาคลิปสสเต้เอาเอามาลงทำ TikTok ลงอ่ะ เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองอ่ะพูดว่าไงสเต้บอกไม่เห็นด้วยกับรัฐประหารนู่นนี่นั่นนั่นแล้วพอมาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบอกว่าอยากให้รัฐประหารไวๆอย่างเงี้ย ก็นี่มันผ่านมากี่ปีแล้ววะ หกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหก มันก็สักสี่ห้าปีมันก็อุดมการณ์มันก็เปลี่ยน ใช่ป่ะ นะ เวลาเป็นคนดังแล้วมันอย่างเงี้ยอย่างคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะที่พูดไปปลดสวิตช์สวปลดอย่างเงี้ยมันก็ยังตามมาหลอกมาหลอนอยู่เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นโลกแห่งโซเชียลไง สมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลมันพูดอะไรไปก็ได้ ใช่ป่ะ พูดอะไรไปพอถึงเวลาบอกเฮ้ยกูไม่ได้พูด กูไม่ได้พูดกูพูดอะไรกูไม่พูดกูไม่เคยพูดไอ้นั่นมันบอกเอ้ยมีหลักฐานเปล่าวะแต่ดีแม่เฮ้ยกูไม่ได้พูดโอ้แม่เอาคลิปมาดู คลิปหายไม่ได้ นะต้องระวังจริงๆ ครับผมแต่ผมว่าดีนะ คือจะไปกีดกันคุณทักษิณทำไมคนที่มีความรู้ความสามารถไม่ใช่เฉพาะคุณทักษิณหรอกใครก็ตาม คนที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่ยังมีกำลังวังชามีแข็งแรงอยู่ก็เขามาทำการเมืองเพราะว่าประสบการณ์ของท่านแต่ละคนแต่ละคนนั้น มันเป็นประสบการณ์ที่ ไม่ใช่คนธรรมดาจะมีได้นะคนที่ขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็น บิ๊กจิ๋วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณชวน ไม่ว่าจะเป็น ใครวะที่แก่ๆแล้ว ก็มีอยู่เท่านี้นะนอกนั้นก็ตายกันไปบ้างแล้ว ก็ยังหนุ่มๆอยู่ นั่นแหละกลับมา กลับมาช่วยกันเป็นที่ปรึกษาพิเศษให้กับรัฐบาลก็ได้ ใช่ป่ะ มาระดมสมองอะไรก็ตั้งเลย เป็นผมผมเป็นนายกนะเศรษฐานะผมตั้งทีมนี้เลยเชิญโอเคคุณชวนเขามาไม่ได้อยู่แล้วเขาอยู่ประชาธิปัตย์อ่ะเชิญคุณ บิ๊กจิ๋วมา มีใครว่าที่เป็นนายก เชิญ ใครวะ คุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้เขาอยู่ประชาธิปัตย์ โอ้มันมีกี่คนนะวะนายก เจ๋งนอกนั้นก็เสียชีวิตไปเยอะแล้ว นะโอเคล้มเลิกดีกว่าไม่ต้องเชิญแล้วครับก็มีบิ๊กจิ๋วคนเดียว ท่านก็ไม่ไม่ไหวแล้วนะ จะไปเชิญ พลเอก สุรยุทธ์ท่านก็เป็นประธานองคมนตรีก็เชิญมาไม่ได้ ก็ก็ไม่เอาล้มเลิกกันไปแล้วกันก็ไม่ต้องมี นะ ก็มาคุณทักษิณมาดีแล้ว ใช้ความรู้ความสามารถแต่ผมอยากให้คุณทักษิณนี่มาเน้นเรื่องเศรษฐกิจหน่อยมาเป็นดีมทีมมาคุย กับคุณเศรษฐาให้รู้เรื่องเลยปิดห้องคุยกันคุยกันแม่งบ่อยๆคุยกันแม่งเรื่อยๆว่างก็มานั่งคุยกันคุยกันคุยกัน นะเรื่องว่าไอ้เศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้มันจะทำยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยมันจะทำไงส่งออกแม่งจะทำไง อ่ะ ให้มันดีขึ้นนักท่องเที่ยวแม่งจะทำไง ให้มัน มาเที่ยวเยอะๆก็มีอยู่สองอันนี้ครับส่งออกกับท่องเที่ยวเท่านั้นแหละถ้าสองอย่างนี้ดีทุกอย่างแม่งดีหมดอุตสาหกรรมแม่งก็ดีนู่นนี่มันก็ดีดีหมดเอาแค่สองอย่างนี้นะ ก็ต้องมาช่วยกันหน่อย เพราะตอนนี้ก็จะแย่กันหมดหมดแล้วชิบหายกันหมดแล้วไม่มีจะแดกกันไปหมดแล้ว จริงๆลองมานั่งดูเด็เดี๋ยวนี้ศูนย์การค้าแม่งรถจอดตรงไหนก็ได้ว่างชิบหายเลย ตลาดนี่โอ้ จอดรถสบาย ซื้อของสบายของเหลือไม่มีหมด นะ ก็มาช่วยกันตรงนี้หน่อยนะครับก็ฝากด้วยฝากคุณทักษิณชินวัตรแล้วก็มาดูกันต่อไปว่าก้าวต่อไปนี้มันจะเป็นยังไง นะกับพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของคุณอุ๊งอิ๊ง และคุณอุ๊งอิ๊งจะได้เป็นนายกในสมัยนี้หรือจะเป็นนายกในสมัยหน้าก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ตอนนี้ผมเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งนะครับชื่อว่าธรรมะสไตล์กิจยิ่งเขียนยิ่งมัน เขียนและสนุกมากเลย มันเราสามารถปฏิบัติธรรมได้ ทุกวัน ปฏิบัติธรรมได้ทุกขณะเลย อ่ะจริงๆนะลองซื้อไปอ่านดูตอนนี้จองมาก่อนครับสองร้อยเก้าสิบบาทเงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับผม <coughs> ถ้าดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ ชาแนล กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นนะครับอยากจะให้เพื่อนๆ สดได้เช่าไปบูชา นะครับคือพระนางพญาสยาม พระนางพญาสยาม องค์เนี่ยผม ผมสร้างขึ้นมาเองร่วมกับอาจารย์จ้ำศรีบุรพา ตอนนี้ปลุกเสกสี่วาระแล้วครับ ขลังมากๆเลย เกจิแต่ละองค์แต่ละรูปไม่ใช่แต่ละองค์แต่ละรูปนี่เป็นเกจิจอมขมังเวททั้งนั้นเลย เหมาะสำหรับ ไม่เฉพาะผู้หญิงนะผู้ชายก็บูชาได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเงินเข้ากองทุนอิสระผลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดครับ ติดต่อผมได้ทาง เฟซบุ๊ก ดร.กฤษพลเดชวิสัย ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันก็มาพูดคุยปรึกษาหารือร้องเรียน ขอคำแนะนำได้ทั้งนั้นนะครับผมยินดี ส่วนคดีที่สวสมชายแสวงการแจ้งความจับผมก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวก็ไปศาลเดือนสิงหาคม ก็เท่านั้นเอง ก็ยังไม่ได้มีอะไรก็ไปอยู่ในขั้น สอบ ขั้นไต่สวนมูลฟ้องอยู่นะครับเดือนสิงหาคม ก็ได้ไปเที่ยวกรุงเทพนะ โอเค ครับผม วันนี้ขอบคุณครับขอให้ท่านมีความสุขนะและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับกัน